นู่นใครเอ่ย โอ้โหนะ สวัสดีจ้า โอ้สบายดีเปล่าลูก สบายดีเปล่า สบายดีไหม คิดถึงพ่อไหมลูก คิดถึงไหม โอ้คิดถึงพ่อมากเลยเหรอ อ๋อ กินอะไรอยู่จ๊ะแป้น อ๋อ แป้นกินหญ้าอยู่เหรอ อ๋อ พ่อกอดหน่อยลูกกอดหน่อยเร็ว อ๋อพ่อกอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อย คิดถึงพ่อไหมคะคนสวย ฮะ นี่อ๊อด โอ้โห ดูงวงแกว่งเลยนะ คิดถึงกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ อ๊อดคิดถึงพ่อไหมลูก โอ้โห สงสัยคิดถึงกันเลยนะครับ ดูครับ <laughs> นี่นะครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนลูก โอ้คิดถึงพ่อไหมคิดถึงพ่อไหมอ๊อดอ๊อดคิดถึงพ่อไหม ฮะคิดถึงพ่อยัง โอ้คิดถึงพ่อนะครับ ผมนี่นะครับ ก็สวัสดีหน่อยสวัสดีครับก่อน ครับกันลูกครับกัน อ๋อให้กอดหน่อยลูกกอดหน่อยลูกกอด สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ก็ได้กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ไป กลับบ้านมานะครับ ผมวันนี้ก็จะไปหาลูกๆของเรานะครับ นั่นก็ไงก็คือเชือกแรกก็เป็นแม่แป้นของเรานี่เองนะครับอ๊อดเขาอยู่ด้านบนนะครับ ผม วันนี้เราก็จะมีรางวัลนะ นี่ คือกล้วยนะครับ กล้วย จากบ้าน ที่เราไปนะครับ ผมที่แม่ฮ่องสอนนะเราไปนะครับ ลา4 วันนะครับ กลับมาจากแม่ฮ่องสอนมาแล้วนะครับ ผมนี่นะดูครับลูกสาวของเราแม่แป้นเราก็ยังอยู่ในโรงนะครับอ่ะวันนี้เราจะไปทักทายตอนเช้ากันหน่อยว่าคิดถึงกันหรือเปล่านะครับ โอเคทุกคนนะครับไปเลยนะครับ วันนี้ก็จะมีกล้วยนะ กล้วยไม่เยอะนะครับ บอกเลยว่ากล้วยก็ไม่เยอะนะครับนี่ ก็ซื้อนะ ไม่ใช่ว่ากล้วยที่ปลูกเองครับ กล้วยที่ปลูกเองยังไม่มีหน่วยนะครับ ไม่มีหวีเลยสักหวีเลยนะครับ ก็เลยต้องซื้อข้างทางนะครับ แล้วก็ เอามาให้แม่แป้นเรากับอ๊อดนะครับ มันมีน้อยมากนะครับนี่นะโอเค เราไปหาแม่แป้นเรานะครับ คงคิดถึงกันแย่นะครับ ผมไปกันเลยครับ โอเคนะครับ ผมนี่ไปกันเลย อ๋อ นะ อ้าวกินหญ้าอยู่นะครับ ตอนนี้ นี่ก็จะเป็นเพื่อนๆเขานะ นู่นนู่นใครเอ่ย โอ้โหนะ สวัสดีจ้า โอ้สบายดีเปล่าลูก สบายดีเปล่า สบายดีไหม คิดถึงพ่อไหมลูก คิดถึงไหม โอ้คิดถึงพ่อมากเลยเหรอ อ๋อกินอะไรอยู่จ๊ะแป้นอ๋อแป้นกินหญ้าอยู่เหรอ อ๋อพ่อมีรางวัลให้นะคิดถึงพ่อไหมลูกคิดถึงไหม คิดถึงไหมคะอ๋อคิดถึงพ่อมากเลยเหรอ ฮะ อ๋อโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปหาแม่แป้นแล้วหน่อยนะครับ นะครับคิดถึงหน่อยนะครับ แป้นจ๋า คิดถึงพ่อไหมลูกคิดถึงไหม พ่อกอดหน่อยลูกกอดหน่อยเร็ว อ๋อพ่อกอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อย คิดถึงพ่อไหมคะคนสวย ฮะ คิดถึงมากไหมคิดถึงพ่อมากไหมอ๋อ แป้นไม่ได้ไปไหนเลยเหรอฮะ อ๋อเดี๋ยวพ่อมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวด้วยกันนะเข้าใจไหม ไปเที่ยวป่าด้วยนะลูก โอเคค่ะก็กอดหน่อยเร็วมากอดหน่อยค่ะกอดหน่อย แป๊บนึงแป๊บนึงนะกอดหน่อย นะครับ วันนี้นะครับบอกคิดถึงมากเลยนะโอ้โห นี่ฮะก็แม่ถึงก็ ไปกอดนะครับไปกอดลูกสาวของเรานะครับคิดถึงมากนะครับ โอ้โหไม่ได้เจอกัน4 วันนะนานมากเลยเหมือนจะนานมากเลยนะครับผม เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันนานนะครับสนิทกันเช้ามาเราก็เห็นช้างเลยนะครับต้องมาหาช้างเลย เช้าบ่ายสายเย็นนะครับช่วงดึกๆก็มาหานะครับมาดูเขานะครับก็เลยคิดถึงมากเลยนะครับผมนี่นะ โอ้โห แค่ลา4 วันเองนะครับก็ยังเหมือนนานเป็นปีเลยนะ คิดถึงมากเลยนะแป้งก่อนหน่อยลูกวางก่อนก่อนหน่อย นะคิดถึงพ่อไหมลูกคิดถึงไหมคะ นะ แป้งคิดถึงพ่อเหรอ อ๋อพ่อคิดถึงมากเลยนะ อ๋อเดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำดื่มน้ำกันนะลูกเห็นไหม อ๋อก็อยู่นี่นะอาจจะไม่ได้ไปอาบน้ำขัดตัวอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องพาเขาไปอาบน้ำนะ อาบน้ำขัดตัวกันหน่อยวันนี้อ๋อ4 วันแล้วไม่ได้อาบน้ำขัดตัวนะแต่จะมอมแมมหน่อยนะครับ โอเคนะครับเรามีกล้วยนะครับมีกล้วยมา ป้อนให้แป้นเราด้วยนะกินไหมกินไหมคะกินกล้วยไหม กินกล้วยไหมคะลูก แป้นมีกล้วยด้วยเหรอ อ๋อแป้นไม่ได้กินหลายวันแล้วใช่ไหม อ๋อโอเคนะครับเดี๋ยวเรากล้วยให้เขานะแบ่งกับอ๊อตนะครับ นี่ โอ้แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งค่ะ โอเคครับ ก็จะมีกล้วยนะครับ ก็เห็นคุณศึกก็วันนี้น่าจะไม่ได้เข้าเวรแล้ว เราเอากล้วย3หวีแล้วกันนะ เดี๋ยวจะได้แบ่งให้คุณศึกด้วยนะครับ กล้วยก็ไม่เยอะนะ3หวี นี่ก็จะให้อ๊อดคุณศึกด้วยนะครับ โอ้แป้น หิวไหมลูกหิวนะ นี่นะกล้วยพ่อมีแค่นี้นะ อ๋อนี่พ่อฝาก จากทางบ้านมาให้นะเห็นไหม อ๋อกินให้อร่อยนะคะ โอเค ค่ะค่ะอ๋อก่อนไหนแล้วก่อนไหนบนก่อนสูง บนสูง โอเคนะครับผมนี่นะก็รักเลยแหละก่อนดิ โอ้นะครับผมนี่นะครับ คิดถึงพ่อไหมคิดถึงไหม คิดถึงพ่อเหรอคะ อ๋อคิดถึงมากเลยเหรอ อ๋อพ่อคิดถึงลูกนะแป้นนะ โอเคนะครับนี่ อร่อยไหมคะอร่อยไหม อร่อยเหรอคะ อ๋อแป้นไม่ได้กินนานแล้วเนาะ ตั้ง4 วันเนี่ยบนหน่อยเร็ว โอ้พ่อคิดถึงมากเลยนะเข้าใจไหม อ๋อค่ะบนหน่อยบนหน่อยแล้ว เดี๋ยวเราป้อนเสร็จนี้เราก็จะไปหาอ๊อดนะครับผม เมื่อลูกๆเรา ดูแลกัน2 เชือกนะครับเราก็ต้องแวะนี้แล้วก็ต้องแวะอีกเชือกหนึ่งครับไม่ได้อยู่ใกล้กันด้วย โอ้ยจะโดนละ บนหน่อยค่ะบนหน่อย กอบบนกอบนสูง กอหน่อยกอหน่อยกอด กอดูสูงกอดิน่ะ กอดิ วาง โอเคบนหน่อยค่ะบนหน่อย อ๋อเห็นกลับบ้านนี่ดื้อนะเราอ่ะดื้อนะ แฟนดื้อเหรอ ดื้อเลยเหรอฮะ โอ้มีดื้อนะครับช่วงเรากลับบ้านวันเดียวเองนะครับผมแท้งเรานะแท้งที่เราเอาไว้ ให้ดื่มน้ำนะครับแตกนะครับนี่แตกละเอียดหมดเลยนะแป้นเราทำแตกนะครับ ไม่ต้องโทษแป้นนะครับโทษเราดีกว่าเพราะเราไม่ได้ขุดลึกนะก่อนที่เราจะกลับบ้านเราแท้งน้ำนะปูนเป็นปูนนะครับเราเอาไว้ตรงนู้นนะฮะ พอดีแป้นเราถึงงวงถึงแล้วก็เอามาเล่นนะครับแตกหมดเลยนะครับ เนาะแป้นนี่ทำแตกเลยนะของพ่อน่ะ ไม่มีแล้วนะจะกินนะ ไม่ได้กินน้ำในแท้งแล้วเนี่ยหมดแล้วนะแท้งแตกแล้วเนี่ยเห็นไหม จะเอาแท้งที่ไหนอะฮะ เข้าสาก หาแท้งมา มีอันเดียวเองนะลูกหมดแล้วนะแท้งไม่มีแล้วนะ นี่นะครับก็อันนี้จะเป็นนี่นะ หลักฐานนี่ฮะปูน แท้งน้ำนะครับเรามาไว้ตรงนี้เรากลับบ้านแค่วันเดียวเพื่อนเรา ไลน์มาหานะครับว่าแป้นเราเล่นน้ำแท้ง จะแตกละเอียดหมดแล้วนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะ แล้วก็กินน้ำได้เรามีสายยางอะไรก็จะให้ที่งวงเขานะครับผมแต่ไม่ได้ให้กินในแท้งปกติก็จะไว้แท้งครับเมื่อเขาหิวก็จะได้กินตลอดอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับบ๊ายบายนะลูกพ่อไปหาออสนะ บ๊ายบายนะคะ พ่อจะไปหาออสนะ โอเคกอดหน่อยเร็วกอดบนใช่ไหม แล้วก็กอดหน่อย พ่อไปหาออสก่อนนะลูกอยู่นี่นะเดี๋ยวพ่อมานะเดี๋ยวพ่อมานะ เดี๋ยวเอาหญ้าให้เขาอีกมัดหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปหาออส โอเค กินให้อิ่มเลยนะคะ พ่อจะไปหาออสก่อนนะลูกนะอยู่นี่นะ นะ โอเคค่ะแป๊บนึง โอ้นี่ข้าวโพดนะอ๋อแกะให้เลย มีหน่วยด้วยโอ้โหหน่วยสวยนะครับ นี่นะครับคนอ้าปาก อ้าปากกันลูกโอ้ดูฟันหน่อยดิ เป็นไงบ้าง โอเคบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย FC หน่อยด้วยบ๊ายบาย FC หน่อยบน บนลุงบ๊ายบาย FC หน่อยบ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาออสนะครับผมแฟนเราก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปหาออสแล้วก็ พาออสไป เดินขบวนด้วยวันนี้เดิน ออกกำลังกายด้วยนะครับ โอเคบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายลูก บ๊ายบายนะ พ่อไปก่อนนะพ่อไปหาออสก่อนนะ โอเคนะครับบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย นี่ครับไม้แป้นเรานะครับก็อยู่ในโรงนะครับผมมีแดดกันแดดกันฝนได้เลยนะครับ ก็แท้งที่เราให้ เขาได้ดื่มน้ำ <laughs> แตกเลยนะครับนี่แตกหมดเลยนะ ไม่เป็นไรนะครับก็เราไม่ได้ ขุด ลงใต้ดินนะครับไม่ได้ขุดประมาณครึ่งท่อนะเราจะขุดนะฮะ แต่สายไปแล้วนะครับแตกหมดแล้วนะไม่มีแท้งให้เขาดื่มละต่อไป ก็ต้องใช้สายยางนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปหาออสกันต่อนะครับไปกันเลยครับ อ๋อครับนี่ฮะแป้นเรานะ นี่เดี๋ยวไปหาลูกชายเราหน่อย นี่นะครับ ก็เดินทางไปหาลูกชายหน่อยนะครับทุกคน โอ้โห พร้อมหน้าพร้อมตากันเลย สุดหล่อครับ หล่อเล็กหล่อใหญ่เลยนะ ดูดิ โอเคครับ นู่นอ๊อดนะ โอเค นี่ขุนศึกนะครับผม ขุนศึกนะ ขุนศึกสวัสดีครับยัง สวัสดีครับหน่อยเร็ว ขุน ขุนสบายดีเปล่าขุน ฮะ ขุนสบายดีไหม <laughs> ไม่ตอบนะครับ แสดงว่าสบายดีแล้วกันนะครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับยัง ครับก่อนลูก ครับก่อน โอ้โห นี่ไงคุณอ๊อดนะครับ นี่อ๊อด โอ้โห ดูงวงแกว่งเลยนะ คิดถึงกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ อ๊อดคิดถึงพ่อไหมลูก โอ้โห สงสัยคิดถึงกันเลยนะครับ ดูครับ <laughs> นี่นะครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนลูก โอ้ คิดถึงพ่อไหม คิดถึงพ่อไหม อ๊อด อ๊อดคิดถึงพ่อไหม ฮะ คิดถึงพ่อยัง โอ้ คิดถึงพ่อนะครับผม นี่นะครับ ก็สวัสดียามเช้านะครับ มาหาลูกๆเราหน่อยนะครับผม นี่มาขอกินอีกแล้วนะครับ โอเคนะ เรามาให้กล้วยเขาหน่อยนะครับผม โอเค ไปหาอ๊อดก่อนแป๊บหนึ่งนะ เพราะอ๊อดเป็นช้างที่เราดูแลนะ ขุนศึกเราก็มีควาญนะครับ อ่ะ มากอดอ๊อดหน่อยนะ โอเคนะครับผม อ๊อดเอ้ย กินกล้วยไหมลูก ฮะ กินกล้วยไหม โอ้ กินกล้วยนะครับ โอเคนะ เราเอากล้วยให้เขาดีกว่านะครับ ขุนศึกแป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยวลูกๆเรา อ๊อดครับ ว่าไงอ๊อด ฮะ อ๋อ คิดถึงพ่อ เข้าหัวพ่อหน่อยแล้ว บน ตีหัว บน บนหน่อย ตี บน ตี บน บน ตี เดี๋ยวลงมา โอ้ ถอย แป๊บนึงลูก แป๊บนึง เออ อ๋อ เดี๋ยวลง เดี๋ยวลง เออ เอา กอดดิ กอดหน่อย กอดหน่อยค่ะ กอดหน่อยครับ กอดหน่อย กอด กอดดิ อ่ะ กอดหน่อยเร็ว มากอดหน่อย กอดหน่อยครับ กอดหน่อยสุดหล่อ กอดหน่อย เร็ว กอด กอด คิดถึงนะครับผมนะ โอ้โห นะครับ ไม่ได้เจอกัน 4 วันนี่ โอ้โห ดูดิครับ ตัวก็มอมแมมหน่อย อ๊อดสบายดีไหมอ๊อดฮะ กินหญ้านะครับ พอได้กินกล้วยนะ เขาจะหากินคอของแถวนี้นะ ดูดิครับผม ก็อ๊อดเราก็ตัวใหญ่นะ เป็นช้างตัวใหญ่มาก อ๊อดนะ มานี่กันเร็ว มานี่ก่อนเร็ว เอามาเร็ว อ๊อดมา เฮ้ย มา เฮ้ย เฮ้ย มา เฮ้ย เออ สบายดีไหมอ๊อดนะ สบายดีนะ เดี๋ยวเราก็จะพาอ๊อดเนี่ยเดินออกกำลังกายด้วยนะครับ ทุกคน ไปอาบน้ำเขา ไปขัดเนื้อขัดตัวเขาหน่อยนะครับ วันนี้จะพาเขาไปเดินข้างล่างนะครับผม นี่นะครับ ก็หุ่นก็ประมาณเท่านี้นะครับ หุ่นอ๊อดเรานะครับ ก็หุ่นก็อ้วนขึ้นมาเยอะนะ อ้วนขึ้นตั้งแต่ช่วงที่เราชั่งน้ำหนักนะ เขาขึ้นมาแล้วนะครับผม นี่นะ เอาเฮ้ย เร็ว เฮ้ย เร็ว เฮ้ย มานี่ เร็ว เออ นะ โอเค กอดดิ มากอดหน่อยแล้ว กอดอีกทีหนึ่ง เออ กอดหน่อยลูก โอเคนะ อ๊อดนะ ไม่มี หมดแล้ว หมดแล้ว ไม่มีครับผม สุดหล่อ โอเค เดี๋ยวเราไปหาขุนศึกต่อนะครับ อ๊อดเราก็จะเป็นช้างพลายนะครับ เป็นตัวใหญ่ แล้วก็อากาศร้อนด้วยนะครับ ก็อยู่นี่มา 4 วันนะ ไม่ได้ไปไหนเลย เมื่อวานเรามาตั้งแต่ตอนเย็นนะ เมื่อวานเราก็มาเก็บอะไรเขาแล้วนะครับ เก็บกวาดที่หลังเขาเรียบร้อยนะครับ แล้วจะเป็นอึเมื่อคืนที่เรายังไม่ได้เก็บเลยนะครับ โอเคนะครับ เราไปหาขุนศึกต่อนะครับ บาย FC หน่อยครับ หน่อยเร็ว บาย FC หน่อย บน บนสูง ตีหัว ตีหัว บน ตี ตี เออ ตีหน่อย เออ ให้พรหน่อย ตีหน่อยครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปหาขุนศึกต่อนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาพาอ๊อดไปเดินเที่ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเคนะ เรามาหาสุดหล่อใหญ่แล้ว มาหาล้อเล็กกันหน่อยนะ ว่าไงขุน หิวยัง หิวยังครับ อ๋อ ขุนก็หิวแล้วเหรอ ฮะ คุณหิวแล้วครับ โอเค เดี๋ยวป้อนให้ขุนหน่อย อ่ะ ขุนเอ้ย น้องหมีนะ ครับก่อน สวัสดี FC หน่อย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ขุนสบายดีไหม สบายดีนะ คิดถึงไหม คิดถึงกันไหม คิดถึงกันหรือเปล่า อ๋อ คิดถึงครับ โอเค อ๋อ มา ดาวอ้วน ดาวอ้วน ตัวใหญ่ แป๊บหนึ่ง อ๊อดเอ้ย โอ้หน่อย โอเค บ๊ายบาย FC หน่อย สวัสดีครับก่อน ครับกันลูก ครับกัน อ๋อ ให้กอดหน่อยเร็ว กอดหน่อย ลูก กอด นี่นะครับ ก็นี่จะเป็นช้างของคุณดานนะ คืออยู่ด้วยกันนะ อยู่ใกล้กันก็รักเขาแหละนะครับผม ก็บางทีก็โยนหญ้าโยนกล้วยอ้อยให้เขากิน อ้วน อ้วน อ้วนกลมตลอดเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวเล็กนะ เป็นช้างที่กินอร่อย กินอะไรก็อร่อยหมด อ่ะ โอเคนะ บ๊ายบาย FC หน่อย บ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบายหน่อย สุดหล่อ ครับหน่อย ไม่ทันอะ ติดปากนะครับ กินอยู่นะ ดูอ๊อดดิ หิวนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาอ๊อดเนี่ยเดินออกกำลังกายนะครับผม คุณกินให้หมดก็ลูก ดูกินช้ามากเลยอ่ะ ดูดิ อันนี้ 3 หวีเองนะครับผม นี่นะครับ ช้ามากเลยอ่ะ ขุนเราอ่ะ อ่ะ ดูเจ้าขุนนี่ครับ กินช้ามากเลยนะครับผม ดูดิครับ เดี๋ยวเราจะพาอ๊อดเนี่ยไปอาบน้ำกันอยู่นะครับ นี่ ดูครับ อ๊อดเห็นนี่ก็ขอกินอย่างเดียวเลย ตัวใหญ่กินเยอะนะครับ นี่ดูดิครับ โอ้ กินช้ามากเลย ดูดิ ตัวเล็กนะ น่าจะกินเร็ว แต่ขุนเราแบบกินช้าๆ ไม่ค่อยรีบนะครับ อ๊อดเราแบบหิวตามเลยนะครับ กินช้าอย่างนี้นะครับ อ๊อดเราหิวตามเลยอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาอ๊อดเนี่ยไปเดินกายหน่อย นี่ดูดิ กล้วยเรามียังเหลือนิดนึง กล้วยเหลือนะครับ โอเค เดี๋ยวให้อ๊อดดีกว่า เพราะอ๊อดกำลังหุ่นเขาลดนะ เราก็ต้องขุนเขาให้เยอะเขากว่ากับแป้นกับขุนแล้วกันนะบน นะบัด โอเคนะครับ นี่ โอ้ยนะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวนะ เดี๋ยวพาไปอาบน้ำอ๊อดนะ นี่นะครับ ก็เป็นอ๊อดนะครับ หุ่นโดยรวมก็ประมาณเท่านี้ ถือว่าพอใช้ได้นะ ไม่ถือว่าผอมเกินไปนะครับ นี่ถ้าอ้วนกว่านี้อาจจะตกมันแน่นอนเลยนะครับ เห็นหุ่นแบบนี้นะ มันไม่ได้ตกมันเลยนะครับ ปีแล้วนะ ถ้าตกมันเมื่อไหร่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ จำควาญไม่ค่อยได้ เพราะเราอยู่ด้วยกันมานานนะครับ รู้นิสัยกันดีนะครับ นี่แหละช้างพลายนะครับ ก็จะมีรสชาติทุกอย่างนะครับ อยู่ในตัวเลยนะครับ รสเผ็ดๆ นะ นี่นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะให้พลายอ๊อดนะครับ เดินออกกำลังกายนะครับผม ไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ ก็ได้แกะโซ่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะพากันเดินออกกำลังกายนะครับผม นี่ อ๊อดไป เอาดิ เอา ไป เจ้าย่ามา ไป เฮ้ย เจ้าย่าพี่ มา ไป เจ้าย่า ไป ไป เร็ว ตามมา เอา โอเคนะครับผม นี่นะ พลายอ๊อดของเรานะครับ ออกกำลังกายกันนะครับผม โอเคครับ อยู่ตรงบนหลังคอแล้วนะครับตอนนี้นะ บนสูง นี่ ไป เร็ว ไปออกกำลังกายกันต่อนะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะพาเขาไปอาบน้ำนะครับ ดื่มน้ำกันนะครับผม บนสูง ทักทาย FC หน่อย นี่ เดี๋ยวออกกำลังกายกันแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับผม โอเคนะครับผม นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เราก็จะพาอ๊อดเนี่ยไปเดินออกกำลังกาย แล้วก็ไปอาบน้ำกันนะครับ นี่แหละครับผม วันนี้ก็มาทักทายกันยามเช้านะครับ พาอ๊อดเดินออกกำลังกายครับ เดี๋ยวก็จะพาแป้นอาบน้ำ ขัดเนื้อขัดตัวกันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคนะ ไป บนหน่อย บน ทักทาย FC หน่อยลูก โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ ไป เร็ว ไปกันเลย โอเคนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็ได้มาหาลูกๆ เรานะครับ คิดถึงเป็นอย่างมากเลยนะครับ นี่มีหญ้านะครับผม หอบหญ้าไปด้วย โอเคครับ กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีนะครับ ไปกันเลย